สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนแล้วก็อัปเดตนะคะ ข่าวสารวงการบันเทิงของประเทศจีนค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ ก็มีโอ้โหภาพน่ารักน่ารักของครอบครัวเรา3คนนะคะ คุณจางลั่วอินนะคะ คุณถังอี้ซินผู้เป็นภรรยาแล้วก็ลูกสาวก็คือน้องเสี่ยวเถานะคะ โอ้โหน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็ปรากฏขึ้นมาเพราะว่ามันมีงานอีเวนต์นะคะ เปิดตัวเรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรซีซั่น2ค่ะที่เมืองฉงชิ่งนะคะ ซึ่งทางด้านของเพื่อนสนิทนะคะของคุณถังอี้ซินอย่างนางเอกของเรื่องก็คือคุณหลี่ซินเนี่ยก็ไปที่นั่นด้วย ก็เลยเป็นการโอ้โหพบปะเพื่อนฝูงที่มีความสุขมากๆ ตอนกลางคืนก็ยังไปถ่ายรูปเล่นกันนะคะที่ฉงชิ่งค่ะ ก็ได้บรรยากาศมาฝากเพื่อนๆด้วยตามรูปในคลิปนี้นะคะก็ด้วยความนิยมนะคะของซีรีส์ค่ะเรื่อง หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรซีซั่นที่2นะคะก็ทำให้คุณจางลั่วหยุนเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางของความสนใจนะคะนอกจากความสามารถพิเศษของเขาทักษะการแสดงของเขาบนหน้าจอแล้วชีวิตในบ้านของเขานี่ก็แหมดึงดูดไม่แพ้กันเลยนะคะเพราะฉะนั้นการปรากฏตัวทั้งครอบครัวนะคะของคุณจางลั่วหยุนที่ไปกับคุณถังอี้ซินแล้วก็เสี่ยวเถาลูกสาวผู้น่ารักนะคะก็ทำให้มีภาพที่เป็นภาพความสุขของครอบครัวทั้ง3นั้นออกมานะคะในตอนที่ทั้งคู่นั้นแต่งงานนะคะคุณหลี่ซินนะคะก็ไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้กับคุณถังอี้ซินด้วยนะคะถือได้ว่าสนิทกันทั้งบ้านเลยนะคะสำหรับคุณหลี่ซินนะคะเป็นดาราที่นิสัยดีมากๆเลยนะคะก็ดีใจกับเธอด้วยที่มีเพื่อนฝูงมากมายในวงการบันเทิงจีนนะคะทางด้านของเมืองฉงชิ่งนะคะก็ได้รับการชื่นชมว่าเป็นเมืองที่มีความสวยงามนะคะทางด้านของภูมิศาสตร์แล้วก็มีอาหารที่อร่อยมากๆเลยค่ะทีนี้นะคะพื้นเพของคุณถังอี้ซินเนี่ยค่ะเป็นคนเสฉวนนะคะเพราะฉะนั้นอาหารที่พวกเขาไปทานกันในคืนนั้นก็จะเป็นอาหารที่มีรสชาติร้อนแรงค่ะน้ำนี่นะคะน้ำไอ้แบบที่มันเป็นน้ำซุปเนี่ยโอ้โหแดงเถือกเลยนะคะน่าจะเป็นหม่าล่านะคะก็ณจุดนี้เป็นอะไรที่เราก็รู้ว่าทางด้านของดาราเองก็ทานเผ็ดได้เช่นเดียวกันนะคะคุณถังอี้ซินนะคะภรรยาของคุณจางลั่วอินเนี่ยก็จริงๆแล้วเป็นนักแสดงเช่นเดียวกันแล้วก็หวานว่าเธอเป็นคนมีเสน่ห์มากเลยนะคะยิ้มทีหนึ่งโลกสดใสมากๆเลยค่ะซึ่งณจุดนี้ก็ถ่ายทอดไปที่น้องเสี่ยวเถาด้วยนะคะพอยิ้มออกมาปุ๊บโอ้โหหน้าเหมือนคุณแม่นะคะเดะๆออกมาเลยค่ะแต่ว่าดวงตานั้นเหมือนคุณพ่อนะคะก็ถือได้ว่าเหมือนกันทั้งคู่เลยทั้งคุณพ่อคุณแม่ค่ะการปรากฏตัวนะคะของคุณถังอี้ซินแล้วก็คุณหลี่ซินเพื่อนสนิทซึ่งเป็นแบบเรียกได้ไงทั้งคู่นี่ถ่ายรูปด้วยกันเยอะมากนะคะมีความสะดุดตามากสาวงาม2คนนะคะสวมใส่ชุดแบบลำลองสบายๆแต่ว่าเป็นในแนวของทันสมัยนี่แหละค่ะก็มี เรียวขานะคะที่สวยงามทั้งคู่เลยนะคะก็เรียกได้ว่าค่ะทุกอย่างมีความลงตัวน่ารักแล้วก็พวกเขาดูแล้วก็ไม่ได้ผอมอะไรนะคะเป็นผู้หญิงที่มีความสวยงามน่ารักทั้งคู่เลยนะคะก็ชนะใจผู้คนที่ได้เห็นภาพที่พวกเธอนั้นถ่ายร่วมเฟรมกันด้วยหลังจากที่เสร็จงานอีเวนต์เรียบร้อยไปแล้วนะคะเหล่าบรรดาชาวเน็ตนะคะเรียกลูกสาวนะคะเสี่ยวเถาว่าอะไรเอ่ยเรียกว่า Little Cherry ค่ะเพื่อนๆเพราะว่าน้องเขามีลักษณะแบบหน้าตากลมๆน่ารักคางแหลมๆนะคะพอยิ้มทีเนี่ยยิ้มแล้วเหมือนคุณแม่มากเลยทุกคนก็เลยเรียกว่าแหมเชอรี่ลูกเล็กๆนะคะ Little Cherry ค่ะแล้วเธอนั้นนะคะมีความแบบยังไงดีล่ะมีความ friendly มากๆเลยสังเกตว่าภาพที่อนุญาตนะคะให้ลงบนโซเชียลมีเดียเนี่ยก็จะเป็นรูปที่เป็นเปิดเผยหมดนะคะทั้ง3คนพ่อแม่ลูกนั่นเองก็ดูแล้วนะคะมีความน่ารักมากๆสำหรับครอบครัวนี้นะคะนอกจากนี้แล้วนะคะชาวเน็ตค่ะก็ยังได้ชื่นชมนะคะรูปร่างของคุณถังอี้ซินด้วยว่ามันเยี่ยมมากเลยนะคะคือเอวเรียวผอมเพรียวมากต้นขาก็เล็กนะคะ <laughs> ชาวเน็ตเนี่ยก็ประมาณว่าไม่มีใครแบบอยากจะเชื่อเลยว่าคุณถังอี้ซินนั้นนะคะมีลูกคือคลอดลูกมาแล้ว1คนค่ะนอกจากนี้นะคะในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียยังได้แบบใส่ข้อความประมาณว่าการเดินทางไปฉงชิ่งในครั้งนี้นะคะของคุณจางลั่วอินเนี่ยก็มาพร้อมกับครอบครัวแล้วตลอดการเดินทางก็มีแต่ความรักความเข้าใจไปโดยปริยายนะคะคือทำให้เหล่าพนักงานไม่ว่าจะเป็นพนักงานโรงแรมเองอะไรเองก็มีความประหลาดใจมากๆเลยนะคะแล้วอย่างในตอนที่แบบคุณจางลั่วอินนั้นจะต้องแยกขึ้นไปเพื่อไปงานอีเวนต์หรือว่าไปไหนอะไรแบบนี้ค่ะ Little Cherry นะคะลูกนะคะเสี่ยวเถานี่ก็จะวิ่งไปเพื่อขอจุ๊บคุณพ่อแล้วก็กอดด้วยนะคะซึ่งฉากนี้แบบเนี้ยภาพแบบนี้ก็มีคนเห็นอยู่มากมายค่ะก็เป็นฉากที่แบบสร้างความอบอุ่นใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะให้กับคนที่เห็นนะคะสำหรับเรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรซีซั่น2นะคะก็ถือว่าเป็นความท้าทายมากๆเลยแล้วก็เป็นโอกาสใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยนะคะของคุณจางลั่วอินด้วยค่ะอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะคะเพราะว่าด้วยชื่อเสียงแล้วก็เรตติ้งของซีซั่นแรกเนี่ยมันทำให้ซีซั่นที่2นั้นเป็นที่คาดหวังมากขึ้นไปอีกนะคะ 2-3 เท่าเลยค่ะทีนี้ในฐานะนะคะเขาเรียก <laughs> คือชาวเน็ตเรียกคุณถังอี้ซินว่าในฐานะของภรรยาผู้มีคุณธรรมนะคะก็พยายามอย่างยิ่งที่จะ สนับสนุนนะคะอาชีพการงานของสามีของเธออย่างสุดฤทธิ์เช่นเดียวกันนะคะเมื่อมองดูนะคะความมีความสุขของครอบครัวคือทั้ง3คนของครอบครัวคุณจางลั่วหยุนแล้วเนี่ยก็ทำให้อดไม่ได้ที่จะมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ง่ายเลยนะสำหรับคนที่อยู่ ในโลกของวงการบันเทิงแบบนี้นะคะทำงานแบบที่แทบจะกินนอนอยู่ใน ลงถ่ายในสตูดิโออะไรแบบนี้แล้วจะมีภาพครอบครัวออกมาให้เห็นแบบอบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองสู่สายตาแบบชาวเน็ตนะคะให้คนแบบได้เห็นกันแบบนี้ค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะทุกคนก็มีความอวยพรให้กับครอบครัวของคุณจางลั่วอินนะคะให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ขอให้มีความรักความอบอุ่นแบบนี้ตลอดไปนะคะมันก็เป็นอีกหนึ่งเทรนด์นะคะของประเทศจีนนะคะในเรื่องของแบบความที่สามีภรรยาแล้วก็ลูกแสดงความรักต่อกันแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วคือทุกคนก็จะมีการแบบพูดกันประมาณว่าดีนะเนี่ยการประกอบอาชีพการงานอะไรก็ตามไม่ว่าจะยุ่งขนาดไหนก็ตามก็อย่าละเลยความสำคัญนะคะของครอบครัวแล้วก็ทุกคนก็หวังว่านะคะคือเหล่าบรรดาศิลปินท่านอื่นๆก็จะมีความสุขในครอบครัวเหมือนกับครอบครัวของคุณจางลั่วอินด้วยนะคะแล้วณจุดนี้นะคะก็มีข่าวเพิ่มเติมว่าคุณถังอี้ซินนั้นปกติแล้วนะคะถ้าคุณหลี่ซินว่างเนี่ยเธอทั้งคู่ค่ะก็จะพา <laughs> เนี่ยจะไปกับลูกสาววัย4 ขวบนะคะไปปาร์ตี้กันด้วยนะคะซึ่งณจุดนี้ก็คือไม่ต้องมีคุณจางลั่วอินก็ได้นะคะตามข่าวก็บอกประมาณนี้เลยเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนที่สนิทกันอยู่แล้วอย่างคุณถังอี้ซินกับคุณหลี่ซินนะคะเพราะฉะนั้นคุณหลี่ซินก็เหมือนพาหลานไปด้วยก็คือลูกสาวของคุณถังอี้ซินคือสนิทกันไปหมดเลยนะคะณจุดนี้ก็เป็นมิตรภาพดีๆนั่นเองค่ะก็อย่างปาร์ตี้ล่าสุดนะคะที่มีภาพขึ้นไปบนอินเทอร์เน็ตก็คือเป็นปาร์ตี้เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมนะคะที่ผ่านมาของปี 2024 เนี่ยแหละค่ะคุณหลี่ซินอยู่ในชุดแบบภาพถ่ายปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีคุณถังอี้ซินอยู่ด้วยนะคะก็ถือได้ว่าพวกเธอมาอยู่ในเฟรมเดียวกันก็มีความน่ารักนะคะสดใสส่วนในละครนะคะก็มาเป็นนางเอกนะคะก็อยู่ในลักษณะของสามีภรรยานะคะกับฟ้านเสียนอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมีความกังวลใดๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณหลี่ซินกับคุณจางลั่วอินเลยนะคะคุณถังอี้ซินนั้นนะคะเธอสำเร็จการศึกษานะคะจากมหาวิทยาลัยฉงชิ่งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเธอก็จะมีความสุขเป็นพิเศษที่ได้พบกับเพื่อนๆที่บ้านเกิดของเธอค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะเราจะได้เห็นแบบลักษณะนิสัยแล้วก็ดูที่บุคลิกของคุณถังอี้ซินนะคะดูว่ามีความเป็นมิตรมากๆเลยค่ะแล้วตามปกติแล้วนะคะที่ผ่านมาก็คือไม่เคยมีการโชว์แบบรูปนะคะของเจ้าหญิงตัวน้อยแบบลูกสาวของเธอนะคะ Little Cherry เนี่ยเลยผ่านสื่อแบบโซเชียลมีเดียนะคะเนี่ยก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เธอนั้นแชร์รูปถ่ายของลูกสาวออกมาบนโลกของอินเทอร์เน็ตนะคะก็ทำให้เหล่าบรรดา netizen นะคะชาวเน็ตทั้งหลายก็มีความประหลาดใจเช่นเดียวกันแต่ว่าโอ้โหน่ารักมากค่ะก็คือเป็นแบบ ทำผมแบบมัดผมเปียนะคะเพื่อนๆเหมือนกับองค์หญิงเลยเหมือนกับเจ้าหญิงมีความน่ารักมากและยิ่งรูปที่แบบยิ้มนะคะเหมือนคุณแม่สุดๆไปเลยค่ะตอนนี้น้องอายุได้4ขวบนะคะความสูงก็ถึงเลยเอวของคุณแม่ขึ้นมาแล้วอีกต่างหากแสดงว่าจะต้องมีความสูงมากๆแน่ๆเลยหลังจากที่โตเต็มวัยนะคะก็รอไปก่อนตอนนี้น้อง4ขวบนะคะแล้วก็คุณจางลั่วหวินนะคะก็แสดงถึงการดูแลลูกสาวของเขาอย่างระมัดระวังเลยนะคะก็คือให้ความรักแล้วก็ทนุถนอมลูกเป็นอย่างมากนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะคุณหลี่ซินเนี่ยค่ะเธอเป็นนางเอกที่แบบคนจีนนะคะที่เขาดู CCTV นะคะจะรักเธอมากๆเลยเปรียบกับเธอว่าเป็นแบบเทพธิดาที่นำความสดชื่นแล้วก็พลังความบริสุทธิ์มาให้นะคะเปรียบเสมือนแบบดอกไม้ที่เบ่งบานเปล่งประกายตามธรรมชาติประมาณนั้นเลยนะคะก็มีแบบบทความมากมายที่เขียนเกี่ยวกับคุณหลี่ซินออกมาแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วพอมีรูปของคุณหลี่ซินปรากฏขึ้นมากับคุณถังอี้ซินนะคะก็กลายเป็นว่าเหมือนกับคุณหลี่ซินนั้นนำความสงบสุขนะคะมาให้กับคุณถังอี้ซินอีกด้วยนะคะโอ้ไปประมาณนี้เลยนะคะ <laughs> เพิ่มความมีชีวิตชีวาแล้วก็รอยยิ้มของพวกเธอทั้งคู่เหมือนกับแสงแดดที่ส่องสว่างไปทั่วเลยนะคะบริเวณนั้นค่ะแล้วก็การพบกันของนักแสดงนะคะเพื่อนซีเพื่อนสนิททั้งสองคนนี้ไม่ได้แต่บ่งบอกถึงความมีมิตรภาพต่อกันเท่านั้นนะคะยังแสดงออกถึงความรู้สึกอบอุ่นแล้วก็ความสวยงามค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะมีความเชื่อมโยงนะคะไปถึงสุขภาพดูจากสุขภาพของลูกสาวนะคะต้องเป็นผู้ที่มีสุขภาพจิตดีมากๆสำหรับลูกสาวของคุณถังอี้ซินแล้วก็คุณจางลั่วอินนั่นเองนะคะก็เพิ่มความน่ารักแล้วก็เห็นถึงความไร้เดียงสานะคะเป็นพิเศษด้วยในตัวของ Little Cherry ของพวกเราค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยแล้วก็นี่ก็เป็นการแบ่งปันความสุขเนาะเห็นครอบครัวของคุณจางลั่วอินแล้วก็เหล่าบรรดาเพื่อนนะคะที่เป็นเพื่อนสนิทได้เจอกันก็เป็นเรื่องราวดีๆแล้วก็บรรยากาศดีๆนะคะรักษาสุขภาพกันทุกคนค่ะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ